สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jib Thanakanya Channel นะคะ ในคลิปนี้ขอแนะนำวิธีการถักพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้าค่ะ เราจะใช้วัสดุคือห่วงถุงเท้าสีเดียวนะคะ จิ๊บใช้สีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ วัสดุที่เราใช้คือห่วงถุงเท้านะคะ แถวที่หนึ่งค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยห่วงถุงเท้าจำนวน สิบสาม เส้นค่ะ รอบที่หนึ่งเราจะมีเส้นแกนกลางหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เส้นที่เราจะถักเป็นห่วงอีก สิบสอง เส้นค่ะ เริ่มต้นด้วยการม้วนเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปในเส้นแกนกลางค่ะ เส้นที่สองก็ม้วนแล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง สิบสอง เส้นค่ะเพื่อนๆ ได้ครบทั้ง สิบสอง เส้นแล้วเราก็จะมัดนะคะ มัดเส้นที่ สิบสาม ให้แน่นๆค่ะ แล้วก็ดึงสองเส้นนะคะ มาไว้ที่นิ้วชี้ทางด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ วงรอบที่หนึ่งยังใช้เป็นวัสดุเดิมอยู่นะคะ หยิบขึ้นมาสองเส้นนะคะ สอดเข้าไปด้านซ้ายมือค่ะ ต่อไปก็สองเส้นนะคะ แล้วก็สอดเข้ามาด้านซ้ายมือเช่นกันค่ะ ทำแบบนี้จนครบนะคะ ลองมานับช่องดูนะคะว่าจะต้องได้ สิบสอง ช่องค่ะ ช่องที่หนึ่งนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ค่ะ ขึ้นแถวที่สองนะคะ เราก็จะใช้จำนวนทั้งหมด สิบสอง เส้นค่ะ เส้นที่หนึ่งของแถวที่สองนะคะ สอดเข้าช่องแรกตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถักไปจนครบ สิบสอง เส้นเลยนะคะ รอบที่สาม เราจะใช้ห่วงถุงเท้าทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสี่ เส้นนะคะ ถักแบบนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่งลงช่องที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองก็ลงช่องที่หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เส้นที่สามลงช่องที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลงช่องที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องที่สามก็ลงสองเส้น สี่ก็ลงสองเส้นไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง ยี่สิบสี่ เส้นค่ะ รอบที่สี่นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เส้นค่ะ โดยถักช่องละหนึ่งเส้นนะคะเพื่อนๆ หยิบมาหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ ช่องที่หนึ่งก็ถักหนึ่งเส้นนะคะ ช่องที่สองก็ถักหนึ่งเส้น สาม หนึ่งเส้น ช่องที่สี่ถักหนึ่งเส้น ถักไปจนครบ ยี่สิบสี่ เส้นเลยค่ะ รอบที่ห้า เราก็ใช้ห่วงถุงเท้าจำนวน ยี่สิบสี่ เส้นนะคะเพื่อนๆ ถักช่องละหนึ่งเส้นเช่นกันค่ะ เส้นที่หนึ่งช่องที่หนึ่ง เส้นที่สองช่องที่สอง เส้นที่สามช่องที่สาม เส้นที่สี่ช่องที่สี่นะคะ ถักจนครบค่ะ ต่อไปวงรอบที่หกนะคะ เราจะใช้ห่วงถุงเท้าจำนวน สี่สิบแปด เส้นค่ะ ถักลงช่องละสองเส้นนะคะ ช่องที่หนึ่งใช้สองเส้นค่ะ ถักเส้นที่หนึ่งค่ะในช่องที่หนึ่ง เส้นที่สองในช่องที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะในช่องที่สอง เส้นที่สี่ช่องที่สองค่ะ ถักแบบนี้ไปนะคะ ช่องละสองเส้นค่ะ สอง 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 ไปเรื่อยๆจนครบค่ะ แถวที่หกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มแถวที่เจ็ดเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองก็ลงช่องที่สองค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า ถักไปจนครบทั้ง สี่สิบแปด เส้นเลยนะคะ แถวที่เจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่แปดกันนะคะ ใช้ สี่สิบแปด เส้นค่ะ แถวที่แปด เส้นที่หนึ่ง ลงช่องที่หนึ่งนะคะ แถวที่แปด เส้นที่สอง ลงช่องที่สองค่ะ เส้นที่สาม ช่องที่สาม เส้นที่สี่ช่องที่สี่ค่ะ เส้นที่ห้าช่องที่ห้า ค่ะ ถักจนครบ สี่สิบแปด เส้นค่ะ รอบที่เก้า รอบที่สิบ เราก็ใช้จำนวนแถวละ สี่สิบแปด เส้นเช่นกันนะคะ ตอนนี้ถักทั้งสิบแถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมามัดปลายกันค่ะ มัดให้แน่นๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ วัดได้ สามสิบเก้า เซนติเมตรค่ะเพื่อนๆ ก็ขนาดกำลังดีนะคะ เหมาะกับการใช้งานค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หากว่าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับจิ๊บในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ